สวัสดีครับ ผมพีท
สวัสดีครับ ผมแพทครับ ลูกยีราฟ
วันนี้ผมจะมาพาชมสตูดิโอที่เอาไว้ถ่ายทำครับ
อ่าถ่ายทำรายการอะไรครับ
รายการสมาร์ทคิดเด็กไฮเทคครับ
สมาร์ทคิด
นี่เป็นรายการทีวีใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ออกช่องอะไร
ออกช่อง
ช่องสิบเอ็ด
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 <laughs> นะ
ไปกัน
อ่ะ อ่ะมีอะไรมั่งมีอะไรมั่งในในสตูดิโอนี่มีอะไรบ้างโอ้โห
อันนี้จะมีกล้องอยู่สามอัน
นี่หูกล้องตัวใหญ่ไหมกล้องตัวโตไหม
ด้วย ใช่ ใหญ่มาก
ตัวโตมากเลยนะครับ
ข้างล่างก็จะมีอันนี้สามารถสไลด์ได้
ครับผม นี่นี่นี่ข้างล่างนี้เป็นขาตั้งนะ แล้วเมื่อกี้พี่เขามาทำอะไรนะ
พี่เขามาเติมลม
สูบลมโอ้โหแสดงว่าขาตัวนี้สามารถขึ้นลงได้ด้วยพลังลม
ใช่
พลังลมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับ แล้วแล้วมีอะไรอีกครับ
นี่เขา เขาสูบอันนี้
นี่สูบตรงไหนครับ
อันนี้เขาสูบ
เขาเอาลมเข้าไป
โอ้โห นี่ใหญ่มากเลยเนี่ย กล้องเบิ่มเลยเห็นไหมฮะ
แล้วเขาเอาลมเข้าไปใน
อารมณ์เข้าไปในนี้
นี้
อ่า ในรูนี้ อ่าใช่ไหม
แล้วเขาก็เขาสูบ
สูบลม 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 <laughs> อ่า
แล้วเขาก็เรียกพี่แบบไปช่วย
นะ แล้วก็มีจอมอนิเตอร์ เห็นไหมทุกอัน
ใช่
นี่ฮะ
ส่วนตรงนี้ก็จะมีทีวี
ครับ
จะเห็นตัวเองด้วยเพราะมันฉายกล้องตรงนี้อยู่
มีทีวีให้ดูนี่เห็นไหม ใช่
อืม
<coughs> ฉากอยู่ไหนครับ ฉากอยู่ไหนครับ
ฉากอยู่ข้างหลังนี่เลย
ฉากอยู่ข้างหลังนี้เลย โอ้ นี่คือฉากของรายการ สมาร์ทคิด เด็กไฮเทค
ตรงนี้
นี่เป็นไง
ตรงนี้มีผมด้วย
น่า อันไหนใครครับ อันไหนใคร
อันนี้พีทอันนี้แพท
พีท แพท
อันนี้คุณพ่อ
อ่า โอ้โห ทรงผมเหมือนเลยเห็นไหม
แล้วก็อันนี้ผมเล่น iPad อยู่
เหรอฮะ
ใช
แล้วก็อัน่นี้ผมเล่น
โอ้โห
วี อาร์
นี่ โอ้โห เล่น วี อาร์ อยู่ อ่า ไหนไหนทำท่าประจำตำแหน่งตัวเองนี่ฟับ นี่ อ่า อันนี้น้องแพท นี่ทำท่านี้นะครับ อ่า ต่อไปพีท <laughs> เล่น iPad <laughs> อ่า นะฮะ รายการนี้ออกอากาศทุกสัปดาห์เลยไหมครับ
ครับผม
ครับ
ทุกสัปดาห์นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเลย
ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ
ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับช่องสิบเอ็ดครับ
มีเนื้อหาอะไรบ้างในรายการ
เอ่อมี
มีเนื้อหาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคีโนโลยีวิทยาศาสตร์
เทคโนโลย วิทยาศาสตร์แล้วก็
แล้วก็เตือนภัย
เตือนภัย
เกี่ยวกับเทคโนโลยี
เทคโนโลยี
นี่ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ จัดรายการกับใครครับ
กับคุณพ่อครับ
กับคุณพ่อครับ
หรือพี่หลามจิโกไอที
<laughs> นี่นะ เวลาแนะนำตัวต้องเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อแพทลูกพี่หลามครับ ผมพีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
<laughs> นี่ สุดยอดมากเลย อ่ะ เพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับ
บ๊ายบาย